สถานที่ที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ Lhong yaowarat นะครับ Lhong yaowarat นี่เขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆโฮมสเตย์ จะเรียกเป็นโฮสเทลคงจะ ดูมีความห่างกันมากไป เพราะเรามาเที่ยวเป็นลักษณะของครอบครัวเนี่ย ก็อยากจะให้เป็นลักษณะของโฮมสเตย์ดีกว่า เพราะว่าการบริการหรือว่าอะไรเนี่ยจะเป็นแบบบ้านๆเลย ถ้าคุณได้มาเที่ยวและได้ความอบอุ่นตรงนี้
ให้เขาตีแนว
นี่ครับถึงแล้ว Lhong yaowarat การเดินทางถ้าคุณจะเข้าทางเยาวราชก็ได้นะ เยาวราชจะเข้าตรงตรอกซอยสอง แต่นี่เราเข้าทางฝั่งเจริญกรุงไง ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินมา สถานีวัดมังกร เดินนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ Lhong yaowarat โอ้โห วันนี้ก็มี ลูกค้านะครับ มามากมาย
นี่ถ้าทั้งหมดขาดรูปคนนี้คนเดียว โอเคเดี๋ยวจะได้ครบจะได้จบ
สวัสดีครับทุกท่านน้องๆ สวัสดีครับ อันนี้ยังไงครับนี่มาจากต่างจังหวัดหรือว่าอะไรคุณ
กรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพนะครับ
เยี่ยมมากก็บอกมาจากจังหวัดไหนกัน
<laughs> ครับ เออ
เพราะส่วนใหญ่มีแต่
ดีไหมครับอ่า
ดีมาก น่ารักดีค่ะ
อืม ครับผม นี่เรา นโยบายของที่นี่เขารู้สึกว่าจะเป็นแบบบ้านๆจริงๆใช่
สะอาด บริการเหมือนเป็นบ้านเราเองเลย
ครับ ครับก็เหมาะมากกับช่วงโควิดแบบนี้ไง รับรองว่าคุณไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศหรอก คุณเที่ยวในเมืองไทยนี่เถอะ เพื่อให้มีการใช้จ่ายในระบบนะครับ ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนไทยอย่างพวกเรานี่แหละ เดี๋ยวไปชมห้องกันดูนะครับว่า ห้องที่เป็นลักษณะของ ครอบครัว สามารถนอนได้หลายท่านนะพูดง่ายๆนะครับเป็นเช่นไร นะครับ นี่อยู่ชั้นสาม ลักษณะการตกแต่งนี้เก๋ดี ผมว่าเขาแบบว่า อยู่ในชุมชนจีน แต่ว่าได้ กลิ่นอายของความเป็นไทยหน่อยหนึ่งและมียุโรปด้วย นี่เป็นห้องใต้หลังคาด้วยนะครับ ห้องนี้ นี่เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู ลองชมดู ดูห้องน้ำเขาก่อนครับ ดูที่อ่างล้างหน้า นะครับ เก๋ไก๋ นะครับนี่ แล้วดูที่บริเวณ นะครับ ที่นอน ห้องนี้เห็น เจ้าหน้าที่บอกว่า มีมานอนกันอยู่สามท่านนะครับพอดีต้องขออนุญาตด้วยว่าไม่ได้จัดสรรอะไรห้องให้เรียบร้อยเพราะมีแขกเพิ่งเช็คเอาท์ออกไป นี่ครับห้องใต้หลังคาจะเป็นลักษณะนี้ครับ แบบนี้ ก็โอเคเลย นะครับ ก็หากมีเวลาว่างนะครับสำหรับคนที่ ชอบเดินในบรรยากาศชุมชน ที่เป็นอันนี้จะเป็นไอกลิ่นอายของ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับที่มาตั้งรกรากกันที่เมืองไทยนี่แหละ นะครับเหมาะมาก นะครับมาถนนคนเดินหรือว่ามาสำเพ็งนะครับตลาดพาหุรัด มาคลองถมแล้วก็มาพักที่ Lhong yaowarat นี้ได้เลย นะครับ วันนี้พอเพียงเท่านี้ครับหากมีโอกาสเรียนเชิญครับสวัสดีครับ